แก้มบุ๋มนั่งเศร้าเศร้าเลยลอย เป็นอะไรเจ็บแห้งบ่ พารถล้มมาสั่นพี่น้องไปกับพ่อใหญ่พี่น้องเอ้ย มาปะเลนลัดบ่อยลอยมาเลนลัดบ่
เล่นตั้งเลยคอยขี่ไปแล้วมัน คอยขี่ไปผัดมาตั้งเพศแล้วมันล่มบึ้มลง ลงแล้วมาแรงแล้วมันโคกซีเด้ มันโคกซีบนขางเงินตัวเขาขายของอ่ะ
เจ็บแห้งบ่
มันน้องเชียร์เลยโคกซีว่า
แก้มบุ๋มเจ็บแห้งแก้มบุ๋มสิหายเลยพี่น้องเอ้ย ในไซ100 บาทอยู่ในไซแน่ อู้แขนโศกกับบักใหญ่หนึ่งนี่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  นี่นี่ค่านี่ก็เหลือนี่
ข้าวมันนี่ก็เกือบ ใครแน่ผู้ใหญ่เอามือมาขังอันนี้เวียน ก็บ่ขังก็ว่าผัดเผือดลงขี้ดินแล้ว
แท้ก็โตได้บ่ได้บาทบ่
บ่ได้ว่าอันว่าได้นี่ก็ได้นี่ ผู้ใหญ่ก็เอามืออันโตมาถับแขนเฮากับตีนเบิกก็มาถับแขนเฮา เขาก็จึงออกก็ได้
แกบุ๋มเจ็บแห้งแกบุ๋มสิหายได้แกบุ๋มนี่ สิไปตำมาม่าสู่กินก็เด้อ สบายดีพี่น้องตอนนี้กำลังสิตำ มาม่าเนาะหรือว่ามีสู่ร้านสาวกินเนาะพี่น้องเนาะ กิกกี้ก็โดนๆมาแต่หนึ่งก็บ่ค่อยมีหมู่กินกินกับแก้มบุ๋มสองคนกับ ถึงอาหารสิแซ่บแต่ก็คนกินหน่อยคือบ่แซ่บพี่น้องเลย ตอนนี้กำลังตำแจ่วอยู่เนาะ เสียงหมอเขาก็ดัง อันนี้หมอแกงปลาพี่น้อง เขาก็จะใส่ปลาแดกปรุงลงไปเล็กหน่อยเนาะ แล้วก็ใส่ผงชูรส หรือว่าแป้งนัวเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดสู่เด็กๆกินก่อน
ใส่ตอนลงไป
แล้วก็มีปลาหมึกเล็กน้อย ลงไป บ่ได้กินแต่เฮิง กิกกี้ ตาแซ่บแท้นะ ชิมมันก่อนพี่น้องเลย เดี๋ยวเด้อแป๊บนึง แซ่บแซ่บ มาได้แล้ว เด้อพ่อแม่พี่น้อง นี่ โอ้ นี่ลงมาแล้วพี่น้อง กิกกี้เพิ่นแบ่งไปให้แม่เพิ่นแม่เพิ่นคุยธุระอยู่เทิงเฮือนบ่ โอ้สบายดีป้าลุงนะแม่บัดนี้พากันกินตำหมี่บัดบ่สบายดีป้าลุงบัด
สบายบุ
เจ็บปะลุง
งามๆเอ
สบายดีปะลุง
อโอ้มีแต่ผู้ไหวงามๆเลย
กินตำหมี่น้องแก้มบุ๋มเด้อ
ไอ้น้องอิม
เออน้องอิ่มว่าซั่น
ไอ้น้องบุ้งอิม
อืม
ผักที่ยังพี
สบายดีพี่น้อง แก้มบุ้มเพิ่นจมอยากกินแต่เมื่อวานนี่เนาะหากระตามสู่เพิ่นกินเป็นได้ลอย
แซ่บปะลุง
น้ำพริกนี่คือแบบบ่เผ็ดเพราะว่าเฮาบ่ได้ตำแหลก
ลุงแซ่บแซ่บปะลุง
แซ่บหลายจ้า
นี่เด็กๆกินกิน
นั่งบ่เพชรอยู่
ปะลุงเอ้ย
เอามือตรงเอามือตรงแบบนี้
มากินน้ำแก้มบุ๋มเด้อ
แล้วมาล้างแล้วเนี่ย
จะเอาน้ำไหนเลยเด็ก น้ำ
แก้มบุ้มไปเอาน้ำให้น้องแน่
สบายดีป่ะลุง
นางยังกินกินยังกินกับน้ำนางอันนี้
กินตามนำกันเด้อป่ะลุง
ชื่อมาตอนด้านี่หมักผิดดัง
แซ่บเนาะกี้เนาะ
สุดยอดเลย
เจ็บเจ็บเจ็บ ตำพวกตำพวกเออเจ๊อีลี
ร้องเพลงอีก
เจ็บเจ็บเจ็บ ตำพวกตำพวก
แซ่บแซ่บแซ่บ บรรยากาศครึ้มๆพี่น้องเอ้ย เป็นไงเจ็บแหงบ่ หลดลง
ปวดนิดหนึ่งลุงที่
กิกกี้ได้บ่ได้เจ็บบ่
บ่เจ็บแห้งมันได้
เดี๋ยวพากันแขวเหี่ยด้วยเนาะ
ร้านก็ซักยาด้วย
กินแล้วไปซักยาเนาะ ไปหาหมอได้กินแล้วเนี่ย
ย่านเข็ม
ยันเข็มมาสั่นบ่ยันตายบ่ ฮะ กินดีๆอย่าค้ำ
อยากกินน้ำอิ่ม
กิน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 
อยากกินได้เถือ
เอามาห้ำก่อนให้ข้ามมากิน
มาเด้อปลาลุงกินน้าเนยเด้อ
กินน้ำอันนี้เด้อ
อืม
ลุง
อร่อยเต็มนัว
อืม
น้ำปลาร้าเต็มนัว
เอามาแต่ใส่
แซ่บปะลุง
เอามา
แซ่บนัว
เอามาแต่ดูเย็น
อืม แซ่บนัวนัว
แซ่บนัว
อืม อืม ได้คิวเด้อ คิวยังกินบ่ได้นะโมไอ้คิว
เด้อ ได้ส่งเบิ่ง
แซ่บนัวนัว
โอ้สงสัยสิตำหน่อยไปเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บหลายสิเบิดละ
แซ่บบ่เด็กๆ แซ่บบ่กิกิ
แซ่บ
สุดยอดเลย
บ่เคยตำครั้งใดแซ่บปานนี้จักเทื่อ
ปานนั้นติ
น่าเด็กๆกิน
อืม
อร่อยจังเลย
อร่อยจังเลยอันนี้บอก
อร่อยจังมากเลย
อืม
ไม่หมดสักเถื่อเลย
ไม่เบิดจักเทื่อเลยร้านมีจืด
ไทยก็เป็นอีกเนาะ
ไม่หมด
กินพัก
อืม อืมเด็กๆใส่ให้เบิดเด้อเด็กๆเด้อ
แล้วกินแล้ว
ให้เบิดเด้อเด็กๆเด้อ
แล้ว
อืม กินนี่แหละโอ้เด็กๆพี่น้อง เด็กๆใส่โอ้ย
ดูกันเด้อปลาลุง
ตำหน่อยพ่อเนาะหล่ะเนาะ
โดย
สองห่อ มาม่าสองห่อพี่น้องเอ้ยมีแต่สองห่อ <laughs> พอดีเด็กๆกัน อยากกันกิน กิกกี้คือสิบ่ได้กินแต่เฮิงเลยเนาะกิกกี้นี่เนาะ อยู่แต่หายแต่หน้ายังก็เมื่อวานนี่ร้อยใส่เบ็ดปลาบ่
โดย
ได้เยอะ
ได้อยู่ล่ะ
ได้ปลาคอ
อืม
เบ็ดใส่กบนะ
โดย
เอายังเป็นเหยื่อนะ
กระเดือน
ขี้กระเดือน มันงามบ่มันตัวงามบ่
มีแต่หญ้าหญ้าลายปะลุง
หญ้าลาย แก้มบุ๋มโดดมาใส่โดดมาใส่เลย เบิดเกี่ยงแอมแซม
เกลี้ยงเลย
ถึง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 เลย หลังจากกินหมี่แล้วป้าลุงไอคิวสบายดีป้าลุงงามๆลูกคิวอะถึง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 
สวัสดีพี่น้อง
ผู้ใดคิดฮอดไอคิวค่ะว่าเบิ่งเลยจ้าถ่ายคลิปเด้อพ่อแม่พี่น้อง เยี่ยมหวานๆให้ป้าลุงเบิ่งดู เอ เอจากแนมบางอย่างเด้
เนี่ยมึง
อเห็นอยู่บ่เจ้าของน่ะ อะถึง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 อะบาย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 ป้าลุงให้บายบายแกงหัวลึงลัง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  อะดึงลัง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  อะลึงลังลึงลังลึงลังทำนอนแล้วแต่สาวมานี่
นอนเธอหนึ่งนะ ตื่นเสียงไก่แล้วก็ตื่น
เสียงไก่คันเลยเด้นี่ เอาเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอเก็บภาพไว้เพียงเท่านี้เด้อพบกันคลิปต่อไปเด้อพี่น้องสบายดี ตึงตึงอะตึงตึง